ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่3แล้วนะคะจะเริ่มที่บทสวดบทที่14นะคะบทสวดพาหงมหากาค่ะพาหงสหัสสมาพิลิงมิตรสาวุธันตังคีเมขาลังอุทิตโคร,รัเสนมารังธานาทิธรรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิมาราติเรขาพิยุต ชิตสพสพารติงโครัมปนาวะระระวะกะมะขะมทะทัตทะยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวัตุเตชัยมังคลานินาลาคิริงคะชวาลังอติมัตตะภูตังทาวะขิจักกมสินีวสุธารุนันตัง เมตตามผู้เสขวิตินาชิตตวามุนิงโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคะลานิอุคิตตะคะขมติหัทัสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะาทางกุลิมาระวันตังอิทธีพิสังขาตามะมโนชิตตวามุนิงโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคะลานิกัตตวานะกั ทามุทารังอิวะคัมพิณียาจินจายะทุตทะวะจนังชนากายะมัดเชสันเตนะโสมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชาาะสาภาวตุเตสยามังคะลานิสัจจังวิหายมัติสัจจกวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตะมะนางอติอันทะภูตังปัญญาปฏีปชาริโตชิตวามุนินโทต,ตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคะลานินันโทปะนันทะพูชะคังวิภูทางมหิตถิงปุตเตณเถและพูชะเคณะทะมาปยันโตอิทูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคะลานิทุกคาหะทิทิู้ชเคะสุทัตทะหัดถังพัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังยานาคะเนทะนวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุท ทะชะยะมังคะละอิทะคาถาโยวาจโนที่นาทีเนสารเตมตันทีอิตวานะเนกะวิธิกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมคขังสุขังอธิคขเมยยะนะโรสปันโยมหาการุณิโคนาโถหิตายะสัพพะปานินางปุเรปุเรตวา มารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอตนะสัจจะวเชนะโหตุเตชยมังคะหลังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทะปัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยัสุชยมังคะเลอปราชิตะปันลังเกสีเสปทะ ปทะวิโปโคะเลอภิเศเคสภะพุทธานาังอัคคป,ปัตโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังขะลังสุป,ปะพาตังสุพุธิตังสุขโนสุมุตุโตจะสุยิพังพัมมะจาริสุปทกคีนางกายากกรมมัง <c oughs> ว่าจารกัมมังปทะคีนาง ปททคีนางมโนกรมังปนิธีเตปททะคีนาปททะคีนานิจตวานะละพันตัดเถปัททะคีเพระวาตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทานุภาเวนะสทาโสถีพวันตุเตพระวาตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสั่งธรรมานุภาเวนะสทาโสถีพวันตุเต พาวตุสัพพังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสธาโสุทีพระวันตุเตบที่สิบห้าปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทูเปคเลโพธิคะเลตหิงตห,งตหิงตาธรรมะทาเนนะพระวันตุภูชิตา โสทิงะโรนเตทะวิหาระมันทะเลเทลาจะมัชานะวกาจะพิขโหสาหลามิคาธานะปฏีอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปานะูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาพิชุพิชาเยปิจะอันทะสังภาวา สังเสทะชาตาอัฏโบปปาติกานิยานิการธรรมะวรังปฏิจจะเตสเปปิทุคศกะโโณตุสังขยังทาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัทลาจะอุคลาสังคโคโหตุสมะโควะอัตายะจะหิตายะจะอัมเหระักะตุสัตธรรมโม สัพเพปิธรรมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิอานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังประเวชัโตคาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานางังสัมมิทังเมตุเมทะนิน มาตาปิตาจะอัตตะระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธร,รมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพธาต่อไปเป็นบทสวดบทที่สินะคะเทวตาอุโยชนาคาถาทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยา โสกัปปต,ตาจะนิโสกา่าโหตุสัเพเทปาน,นิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมพตตังปุตยะสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสัพสะสัมปติสิทธิยาทานังพระทันตุสภายะสีลังลักขันตุสัพทาภาวะนาพิรตาโหตุ คัจฉันตุเทวตาคาตาบทที่สิบเจ็ดสุ망คลคาถาโอตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตงังโอตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะ โสถีโหตุนิรันตงังโหตุสพังสุมคะลัง,ลงรักขันตุสพะเทวตาสภะสังคานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตงังสัพเพพุธ,ธาภะร,ระปตาปเจกานจัจยังพลงังอรหันตานันจะเตเชีนะรักขังพันธมิสพะโสสัพเพพุธ,ธาภะระปาระระตา ปจเจกานนจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพรักปตตาปจเจกานนจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพลัปตตาปจเจกานนจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลัปัตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลัปัตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลัปัตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพโส สัพพุทธาภรพปตตาปัจเจกานันจะย,ยังพลังอรหันตานันจะเตชเชนะรักขังพันธมิส,ส,สัพพสุสัพุทธาภรพปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพสุ <cam ad otes> ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพาระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประลิศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ มื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอําววยพรมให้แก่ข้าพเจ้าแลวะวัตถุมงคลพระปิตายอ่อเศษษถีเรียนยอ่อเศษษฐีเรียนไหวโคโหกแบบตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งความบริจ,จงสเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญนุชาบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสดงเจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมรบูชาสังฆบูชาขอปุลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะตาอ่ออุปสรรคละมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาส,า,สานสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสําสเ็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญานและเจริญด้วยจตุรพิฏรอชัยทั้ง4คืออายุวนะสุขะพละเอิอขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเสียิด้วยนะคะขอบคุณค่ะ